กลับมาพบกับช่วงแนะนำหนังสือประกอบหลักสูตรเพื่อสนับสนุนการเรียน การสอนและการวิจัย จะมีหนังสือเรื่องอะไรไปพบกันเลยค่ะ ชื่อเรื่องทฤษฎีและหลักการพัฒนาชุมชน ผู้แต่งสนทนาพลศรี หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา พันธกิจมหาวิทยาลัยกับชุมชน ประกอบด้วยเนื้อหา ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการพัฒนา โครงสร้างและลักษณะของชุมชน การพัฒนาชุมชน ความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมกับการพัฒนาชุมชน ทฤษฎีทางสังคมศาสตร์กับการพัฒนาชุมชน สังคมไทยและปัญหาของสังคมไทย คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก 309.1 สเสือ 33 ททหาร หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องการพัฒนาชุมชน ผู้แต่งสัญญาสัญญาวิวัฒน์ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา พันธกิจมหาวิทยาลัยกับชุมชน ประกอบด้วยเนื้อหา2ภาคได้แก่ ภาคที่ 1 แนวความคิดเบื้องต้น ประกอบด้วยเนื้อหา ความหมายของการพัฒนาชุมชน เป้าหมายของการพัฒนาชุมชน สังคมด้อยพัฒนากับสังคมที่พัฒนาแล้ว ดัชนีพัฒนาการ ทฤษฎีในการพัฒนาสังคมตัวแบบในการพัฒนา ภาคที่ 2 การพัฒนาชุมชนไทย ประกอบด้วยเนื้อหาลักษณะของสังคมไทย การพัฒนาชุมชนไทย แนวความคิดและหลักการพัฒนาชุมชน วิธีการพัฒนาชุมชน เทคนิคในการพัฒนางานพัฒนาชุมชน การวางโครงการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน การบริหารและประสานงานพัฒนาชุมชนเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินงานพัฒนาชุมชน ผู้นำท้องถิ่นกับการพัฒนาชุมชน การปกครองท้องถิ่นกับการพัฒนาชุมชน การประเมินผล ผลของการพัฒนาชุมชนต่อประเทศไทย สถานการณ์ปัจจุบันของการพัฒนาชุมชน ปัญหาการดำเนินงานพัฒนาชุมชน คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก 309.26 สเสือ 62 กไก่ หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องรายงานการวิจัยเรื่องข้อเสนอตัวชี้วัดการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองโลกตามกรอบเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน กรณีศึกษาแนวทางการส่งเสริมความเป็นพลเมืองโลก ประสบการณ์นานาชาติ ผู้แต่งสำนักงานเลขาธิการ สภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา พลเมืองเพื่อความอยู่ดีมีสุข ประกอบด้วยเนื้อหา บทนำ การศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองโลก และกรอบเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตัวชี้วัดการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองโลก สรุปและข้อเสนอแนะ คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก วจ.
223.6 ขอไข่ 54 ขอไข่ หนังสือวิจัยชั้น 4 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องหลักกฎหมายซื้อขาย ขายฝาก แลกเปลี่ยน ให้ ให้เช่า เช่าซื้อ ผู้แต่งดุลยาโรจน์ทางคำ แก้วสุภาสวัสดิ์ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา กฎหมายในการประกอบอาชีพ ประกอบด้วยเนื้อหา สัญญาซื้อขาย การซื้อขายเฉพาะบางอย่าง สัญญาแลกเปลี่ยน สัญญาให้ สัญญาเช่าทรัพย์ สัญญาเช่าซื้อ คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก 346.07 ต่อเต่า 74 หอหีบ ห้องหนังสือมีชัยฤชุพันธ์ชั้น 4 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องเอกสารคำสอนกฎหมาย ละเมิดจัดการงานนอกสั่งลาภมิควรได้ ผู้แต่งเดือนเด่นนาคศรีหราช หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา กฎหมายในการประกอบอาชีพ ประกอบด้วยเนื้อหา ความรู้เบื้องต้น ความรับผิดเพื่อละเมิดในการกระทำของบุคคล ในการกระทำของตนเอง ความรับผิดในการกระทำของบุคคลอื่น ความรับผิดในความเสียหายอันเกิดขึ้นจากทรัพย์ ค่าสินไหมทดแทนเพื่อละเมิด อายุความฟ้องเรียกค่าเสียหาย นิรโทษกรรม จัดการงานนอกสั่ง ลาภมิควรได้ คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก 346.03 ดอเด็ก 85 ออ่าง ห้องมีชัยฤชุพันธ์ชั้น 4 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องวิถีชีวิต 5 ศาสนิกในประเทศไทย พุทธ อิสลาม คริสต์ พราหมณ์ฮินดู ซิกข์ ผู้แต่งวรเดช อมรวรพิพัฒน์ และคนอื่นๆ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา ศาสนาและการใช้เหตุผลเพื่อการดำรงชีวิต ประกอบด้วยเนื้อหา พุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิกข์ โดยศึกษาเกี่ยวกับข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ข้อปฏิบัติในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิต วันสำคัญทางศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก 200 วแหวน 73 วแหวน หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ